สวัสดีครับ คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมจะลองเอาตัว Access Point มาเชื่อมต่อดูนะครับ โดยการเอาตัว Access Point นะครับ เป็น Wireless นะครับ เอา Access Point มาวางหนึ่งตัวครับ เป็น Class N นะครับ จากนั้นนะครับผมทำการเชื่อมต่อ Access Point นะครับ เข้าด้วยกันนะครับ กับตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อปึ๊บมาตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นผมทำการเอาอะไรครับ เอาเครื่อง PC ที่เป็น Wireless PC มาวางครับ เอา Wireless PC มาวางสัก 2 ตัวแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็เชื่อมต่อกับ Access Point ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ครับผมจะเอาตัว Access Point ที่เป็นตัว Router นะครับ Access Point ที่เป็น Router มาวางตัว Class N นะครับ เป็น 300N นะครับมาวางนะครับ การเชื่อมต่อ Access Point ที่เป็นตัว Router นะครับ เข้ากับสวิตช์นะครับ ผมใช้สายที่เป็นสาย cross นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป เลือกพอร์ตที่จะเชื่อมต่อเข้ากับสวิตช์เลือกพอร์ตที่ว่างอยู่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ตัวเซิร์ฟเวอร์ผมจะ config ใหม่นะครับ ให้เป็นแค่ในรูปแบบของตัวเซิร์ฟเวอร์เป็นเบอร์เดิมนะฮะ254 เหมือนเดิม config ตัวใหม่ Service นะครับ DHCP ตัวนี้ผมเป็น on เป็น off นะครับ เพราะผมไม่ต้องการให้เป็นตัวแจกเบอร์ แล้วก็ HTTP ตรงนี้ผม on ไว้พอไปเป็นแค่เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ แต่ตัวนี้ผมจะทำเป็น DHCP server DHCP server นะครับ เดี๋ยวเรามา config ตัวนี้ลองดูง่ายๆนะครับ หลักการง่ายๆในการ config นะครับ ผมจะให้เบอร์นี้ตัวนี้เป็นเบอร์ตัวแจกเบอร์นะครับ ผมเข้าไป config ครับ ไปที่ GUI นะครับ GUI ผมบอกว่าไปเริ่มต้นที่ตัว Basic นะครับ เป็น Basic Setup นะครับ GUI Basic Setup จากนั้นค่าเริ่มต้นนี่คือเบอร์ 1 เริ่มที่ 252 นะครับ ผมเซฟก่อน เพราะว่าตัวนี้มันมีเป็น 192.68.0 อย่างที่คนละวงนะครับเอา save setting ก่อนครับ โอเค เมื่อคลิกเซฟปุ๊บนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็จะเกิดเป็นเบอร์100นะเบอร์ 1เหมือนเดิมขึ้นมาให้เราแล้ว เริ่มต้นที่100นะครับ จบที่ 50 คือตั้งแต่ 192.68.1.100 จนถึง 1 149 นะครับ สามารถรองรับได้ 50 เครื่องนะครับ โอเคครับ นี่คือการเซตค่าง่ายๆยังไม่มีการติดตั้งเรื่องของ Security อะไรทั้งสิ้นนะครับ แค่ทำให้มันเป็น DHCP แจกเบอร์ให้เราเฉยๆนะครับ คราวนี้เรามาดูที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ไปที่ ipconfig จาก static ลอง DHCP นะครับ ได้เบอร์อะไรมา ได้เบอร์ 6 มานะครับ ปึ๊บ IP config static แล้วก็ DHCP ได้เบอร์อะไรมาครับ ได้เบอร์ 7 นะครับปึ๊บ IP config static แล้วก็ DHCP ได้เบอร์ 8 มาครับปึ๊บปึ๊บ static นะครับ IP DHCP ครับได้เบอร์ 9 มา สังเกต gateway นะครับ เป็นเบอร์ 252 นะครับปึ๊บต่อมาครับฝั่งนี้บ้าง desktop config DHCP ปึ๊บได้เบอร์ 5 นะครับ ได้เบอร์เดิมปึ๊บได้เบอร์ 3 ครับ คราวนี้ลอง ping ดูครับคำสั่ง ping run command นะครับ ลอง ping ดูซิ ping 192.168.1.254 ไปที่เซิร์ฟเวอร์เว็บเซิร์ฟเวอร์ก่อนโอ้ผิดนะครับ ปิดก่อนนะเอาตัวนี้ ping ดีกว่านะครับ นะครับ ping command ping ping 192.168.1.254 enter โอเค ping ได้ คราวนี้ ping ไปที่เราเตอร์ครับ 192.168.1.252 ปึ๊บ ได้นะครับ โอเคครับ ลองไปเลยครับ ใช้งานเว็บเซิร์ฟเวอร์หน่อยนะครับ เข้าไปที่เบราว์เซอร์ เว็บเซิร์ฟเวอร์เราคือเบอร์อะไรครับ 192.168.1.254 go โอเคครับ เป็นการ config ค่าที่ใช้งานได้แล้วนะครับ ลองไปใช้งานดูครับ ผมเอา Access Point มาเอา Wireless Router มาเป็น DHCP นะครับ ใส่ตัว PC Wireless เข้าไปนะครับ ก็เป็นการลองต่ออุปกรณ์เล่นๆนะครับ ศึกษาเรียนรู้ครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ